กราบสวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายงานหนุนใจยามเช้าของคริสตจักรแม่สาย พี่น้องคะ ก่อนที่เราเข้าเฝ้าพระเจ้าให้เราขอการทรงนำจากพระเจ้าก่อนดีไหมคะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายชื่นชมยินดีที่มาใกล้ชิดกับพระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายปรารถนาที่จะได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงนำในช่วงเวลาต่อไปนี้ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายอิ่มหนำด้วยการทรงถ้อยคำของพระเจ้าขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน นะพี่น้องคะ ยังอยู่ในเป้าหมาย หัวข้อใหญ่ของเรานะคือตั้งเป้าที่จะเป็นคนที่พระเจ้าทรงพอพระทัยหัวข้อย่อยวันนี้คือจงมุ่งสู่ชีวิตที่เกิดผล เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เราบอกว่าให้เราเฝ้าเดี่ยวใช่ไหมคะ การเฝ้าเดี่ยวนะ เป็นวิธีหนึ่งที่จะนำเรา ไปสู่ชีวิตที่เกิดผล ใน พระธรรมยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่ห้าได้กล่าวไว้ว่า เราเป็นเถาองุ่นเราที่นี่หมายถึงพระเยซู พระเยซูบอกว่าพระองค์เป็นเถาองุ่นพวกท่านเป็นแขนง คนที่ติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับเขา คนนั้นจะเกิดผลมากเพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้วพวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลยนะพี่น้องคะ ข้อที่ห้านะชัดเจนมาก พระเยซู ฉายภาพลักษณ์ คือเถาองุ่น และ แขนง มาเปรียบเทียบกับชีวิตของคริสเตียนต้องติดสนิทกับ พระเจ้า พระเยซูเป็นเถาองุ่นและ ผู้เชื่อจะเป็นแขนงของเถาขององุ่นและแขนงตบต้นองุ่นจะทำอะไรก็จะต้องติดสนิทกับเถาองุ่น เพราะว่าการติดสนิทเช่นนี้จะทำให้แขนงได้รับบริโภค ทุกอย่างจากเถาองุ่น แล้วหากแขนงไม่ได้ติดกับเถาองุ่น ผลที่ตามมาก็คือแขนงก็จะเหี่ยวแห้ง แล้วจะไม่เกิดผล เมื่อต้นองุ่นนะไม่เกิดผล แขนงก็จะถูกตัดออก แล้วใช้ประโยชน์ได้ก็คือให้แขนงนั้นถูกเผาเสีย พี่น้องคะ นี่หมายถึงว่าถ้าเรานะชีวิตของเรา เราเป็นแขนงถ้าเราไม่ติดสนิทกับเถาองุ่นก็คือพระเยซูคริสต์เจ้า ชีวิตของเราจะไม่สามารถที่จะเกิดผลได้ ผลที่นี่หมายถึงอะไร ผลที่นี่ในพระคัมภีร์นะ หมายถึงผลแห่งชีวิตแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่ได้บันทึกในกาลพระธรรมกาลาเทียบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ผลเหล่านั้นคือ ความรัก ความยินดี สันติสุข ความอดทน ความกรุณา ความดี ความซื่อสัตย์ ความอ่อนสุภาพ การรู้จักบังคับตน แล้วผลเหล่านี้ทั้งหมดนะมีเก้าอย่าง จะเป็นสิ่งที่ธรรมบัญญัติที่จะให้เราได้เกิดในชีวิตของเรานะพี่น้องค่ะ หากเราอยากให้ชีวิตของเราเกิดผลแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะต้องทำอะไรวิธีเดียวล่ะ ก็คือให้เราติดสนิทกับเถาองุ่น นั่นก็คือให้เรานะสร้างความสัมพันธ์ที่สนิทกับพระเยซูคริสต์เจ้า โดยผ่านวิธีหนึ่งก็คือเฝ้าเดี่ยว ผ่านการที่มีถ้อยคำของพระเจ้าซึ่งเป็นบริโภคต่อชีวิตของเรา แล้วจะหล่อเลี้ยงชีวิตของเราให้เติบโตในทางธรรมของพระเจ้า แล้วในขณะเดียวกันเราก็อธิษฐาน ผ่านการอธิษฐาน ผ่านการอ่านพระคัมภีร์ เราจะสัมผัสถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า เราจะสัมผัสถึงการทรงนำของพระเจ้า เราจะได้ยินเสียงของพระเจ้าที่กระซิบในหูของเรา ในสันติสุขที่พระเจ้าทรงมอบไว้ให้กับเราเมื่อเราอธิษฐานขอการทรงนำ พี่น้องคะ การติดสนิทกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่ เรายากที่จะบรรยายอย่างทั่วถึง นอกจากว่า คน เราตนเองนะมีประสบการณ์ส่วนตัวกับการติดสนิทกับพระเจ้า ถ้าพี่น้องหาคนที่ เขาติดสนิทกับพระเจ้านะเราจะเห็นว่าเขา บอกว่าพระเจ้าตรัสกับเขา แล้วเขาก็บอกว่า เขาแน่ใจนี้เป็นการทรงนำของพระเจ้า แล้ว เราจะเห็นชีวิตของเขาแม้ว่ายังวุ่นวายเหมือนเดิมแต่เขาก็มีความสงบสุขในนั้น เหมือนเรือที่กำลัง ซัดไปซัดมาใน บนบนน้ำเมื่อมีพายุ แต่เรือลำนั้น คนที่อยู่ในเรือลำนั้นก็มีสันติสุขว่าพวกเขา จะได้พ้นจาก ภัยพิบัติ ของพายุ พี่น้องคะนี่เป็นสิ่งที่บรรยายไม่ได้ แต่จะ คนที่ ได้รับการทรงนำจากพระเจ้าก็จะรู้แน่ว่าสิ่งนี้เป็นจริง นะพี่น้องคะ อยากพี่น้องหากพี่น้องอยากรู้หอมก็แนะนำพี่น้องนะ ติดสนิทกับพระเจ้าเลย โดยการอธิษฐานโดยการอ่านพระคัมภีร์โดยการใช้เวลาที่จะบรรยายถึงความรู้สึกของตนเอง ความในใจของตนเองให้กับพระเจ้า แล้วรอคอยพระเจ้าโดยการที่อ่านพระคัมภีร์แล้วก็ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำเรา แล้วเราจึงจะสัมผัสถึงการทรงสถิตอยู่กับของพระเจ้าการ ทรงนำของพระเจ้าอย่างแท้จริงพี่น้องคะมีวิธีเดียวก็คือเราต้องไปเฝ้าเดี่ยวสองต่อสองกับพระเจ้าเอง แล้ว พี่น้องรู้ไหม อ่านี่เป็นคำสัญญาที่ในพระคัมภีร์นะ ที่ในยอห์นบทที่สิบห้า ข้อที่เจ็ด ที่นั่นตรัสไว้ว่า ถ้าพวกท่านติดสนิทอยู่กับเรา และถ้อยคำของเราติดสนิทอยู่กับท่านแล้ว ท่านจะขอสิ่งใดที่ท่านปรารถนาก็จะได้รับสิ่งนั้น นี่เป็นคำสัญญาของพระเยซู หากเรา ลงมือ ทำที่จะติดสนิทกับพระเจ้า เราอ่านพระคัมภีร์ แล้วก็เราให้ไตร่ตรองใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า โดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องคะ เมื่อเราเข้าใจแล้วเราสร้างคำความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับพระเจ้าแล้ว เราขอสิ่งใดพระเจ้าก็จะประทานให้กับเรา พระเจ้าสัญญาว่า เมื่อเรามีถ้อยคำของพระเจ้าอยู่ในจิตใจของเรา คนที่มีถ้อยคำของพระเจ้าเขาจะอธิษฐานตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเพราะว่าถ้อยคำของพระเจ้าบ่งชี้ให้เราอยู่ใน พระทัยของพระองค์ เราจะไม่ขอสิ่งใดที่นอกเหนือจากพระทัยของพระองค์ แล้วพี่น้องคะการอธิคำอธิษฐานนี้พระเยซูคริสต์เจ้า สัญญาว่าจะได้รับคำตอบ หากเรา ไป ดูที่ ยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่สิบสองที่นั่นบอกเราว่า พระเยซูบอกว่า เราบอกความจริงแก่พวกท่านว่าคนที่วางใจในเราจะทำกิจการที่เราทำนั้นด้วยและเขาจะทำกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก แล้วต่อจากนั้นในข้อที่สิบสาม พระเยซูก็ บอกว่าสิ่งใดที่พวกท่านขอในนามของเราเราจะทำสิ่งนั้นเพื่อว่าพระบิดาจะทรงได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่ ทางพระบุตรและพี่น้องคะเพราะว่าเมื่อเราติดสนิทกับพระเจ้าโดยที่เราจะ เข้าสนิทเข้าอยู่ใน คำสอนของพระเจ้า คนอย่างนี้เขาจะวางใจในพระเจ้า พระเจ้าบอกว่าเขาจะสามารถทำกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าที่พระเยซูทำพี่น้องคะเราไม่เคยคาดคิดว่าเราจะสามารถทำเช่นนี้ใช่ไหมคะแต่พระเยซูทรงบอกว่าเราสามารถทำได้โดยการที่เราขอ ในพระนามของพระเยซูคริสต์ และสิ่งที่เราทูลขอนั้นทำให้พระเจ้าพระบิดาของเราได้รับเกียรติพระเยซูก็จะทรงสดับฟังคำอธิษฐานของเรา พี่น้องคะ นี่เป็นเกิดผล แห่ง พระวิญญาณและในขณะเดียวกันชีวิตของเรา มีผลดีคนอื่นจะรู้ว่า เราเป็นต้นดี ต้นบีต้นดีนี่หมายความว่าจะมีอ่า จะรู้ว่ารากอยู่ที่ไหนเถาองุ่นเป็นเถาองุ่นอย่างไรใช่ไหมคะแล้วจากคนที่ก็จะดูจากชีวิตของเราจะดูแน่ว่าเราติดสนิทกับเถาองุ่นดีๆ นั่นคือพระเยซูคริสต์เจ้า ความดีทุกอย่างของพระเยซูคริสต์เจ้าก็จะแสดงสำแดงออกมาในชีวิตของเรา พี่น้องคะ ดังนั้นให้เราจงมุ่งสู่ชีวิตที่เกิดผลนะ เกิดผลชีวิต แห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเกิดผลในการที่จะสำแดงชีวิตให้คนอื่นเห็นถึง สง่าราศีของพระเยซูคริสต์และคนอื่นก็จะอยากรู้จักพระคริสต์เราจะเกิดผลใน จำนวนคนที่ รับเชื่อพระเยซูด้วยพี่น้องคะ ให้เราร่วมใจกันจับมือกันที่จะเป็นคนที่สำแดงพระคริสต์ ให้เราสำแดงชีวิตที่เกิดผลดีของพระเยซูคริสต์เจ้าดีไหมคะให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้านี่เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมยินดีเมื่อข้าพเจ้าทั้งหลายรู้ว่าพระองค์จะเกิดจะทรงทำให้ชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดผลแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์และในขณะเดียวกัน ชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายจะเป็น พยานที่จะ ประกาศกับคนที่อยู่ล้อมรอบให้เขารู้จักพระเยซูคริสต์เจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายปรารถนาที่จะมีชีวิตที่เกิดผลเพื่อพระคริสต์ขอพระเยซูคริสต์เจ้าทรงนำข้าพเจ้าทั้งหลายขอขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะสวัสดีค่ะ